โอ้ตัดเยอะเลยนาย โอ้คันนี้ผ่าข้างในดีเนาะ
ไปรุ่นมุดสุม
อ๋อถึงว่าย่นได้เยอะจน ร้อยหกข้อตัดไปกี่ข้อช่างทีน
เกือบยี่สิบเลยมั้ง
ถัดไป ร้อยข้อ
ฮะ ร้อยหกหรือร้อยข้อนี่
ร้อยหกหรือแปดสิบ
เยอะอยู่ นายแรงไหมนาย ฮะนายเจ้าของรถแรงไหม <laughs> วิ่งดูเคยวิ่งดูสุดๆได้เท่าไหร่ดิ
ไม่แรง
เคยจับไปไหม
ไม่แรงดูนี่ได้รู้
ฮะ อ๋อ ลูกเดิมอะไรเดิมเนี่ยนาย เฮ้ย โอ้โอซากิแทนะครับ เฮ้ยโอ้ กัดฟันจน
ของดี
เหล็กดัดฟันโยกเลยนะครับ โอ้ช่างที
ไม่เป็นไรเราจะเปลี่ยนแล้ว
ต้องเชื่อมแล้วนี่ต้องเชื่อมเลยจ้ะ
แน่นอนเว้ย นาย สิบสี่สามสอง ขาดยัง
เรียบ
อ้าวดึงเลย อ๋อ นั่น
รถพ่วง
รถห้าล้อรถรถหกล้อเลย
รถพ่วง
ติดเลยทีนี้ ติดที่ตัดเลย ดึงนิดนึง เออโอ้ โอ้ โซ่นับดูกี่ข้อ อ่านับดู อ่า
สิบแปดเลย
อ่านี่นะครับตัดออกสิบแปดข้อ
เหลือแค่
เยอะเลยทีเดียว
แปดสิบกว่าข้อเอง
โอ้เยอะเลย ไปโชคดีขับรถดีๆครับขอบคุณครับ